ต้นนั่งจ้องจอคอมพิวเตอร์นิ่ง เงินในบัญชีโชว์บนหน้าจอมือถือ เหลือ 143 บาท แต่ต้นก็ยังพอมีความหวัง เพราะเขาชอบซื้อหวยทุกเดือนเป็นชีวิตจิตใจ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก 1 2 3 4 5 6
ต้นร้องดังรั่นออฟฟิศถูกรางวัลที่หนึ่ง พนักงานในออฟฟิศรีบวิ่งเข้ามาดูพร้อมพูดว่า
พี่ต้นคะ เราไปเดทกันไหม
ทั้งที่เมื่อก่อนเธอไม่ชอบขี้หน้าต้นเลย เพราะต้นจน ตัดภาพมาอย่างรวดเร็ว ต้นแจกทองให้สาวๆกลางห้างหลังถูกรางวัลใหญ่ ต้นซื้อบริษัทเก่าและไล่เจ้านายตัวแสบออก <laughs> ต้นหัวเราะอย่างสะใจที่เขาตอนนี้มีทุกอย่างในมือแล้ว เขาซื้อรถหรู ซื้อบ้านหรูหลังใหญ่ สาวๆเข้ามารุมล้อมในผับ เขายิ้มอย่างผู้ชนะในชีวิต
เสียงตบไหล่ดังแปะๆ ต้นสะดุ้งตื่นทันที ต้นมองไปรอบๆ ออฟฟิศสีซีด โต๊ะโทรมๆ และเงินในมือถือยังเหลือ 143 บาท
ใครเคยฝันกลางวันเหมือนต้นบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ